ต้องต้องมาทำ quest ใหม่หมดเลยค่ะ คือปีใหม่ใช่ไหมคะเนี่ย เล่นไปแล้วค่ะ นี่มันเดือนมีนาคมแล้วนะคะนะ ก่อนอื่นเลยขอดูก่อนนะคะนะ ยู ไอ ก็ไม่ได้เปลี่ยนนะคะนะ และตอนนี้เขามีอัปเดตเข้ามานะคะ ก็คือมีโจรด้วยล่ะค่ะ ตำแหน่งที่จ้างก็คือมีแคชเชียร์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะคะนะ และไหนล่ะคะตำแหน่งเจ้าหน้าที่อะคะ อ๋ออยู่ด้านล่างเองค่ะ ผู้ช่วยนะคะ ต้องมียามรักษาความปลอดภัยด้วยค่ะ ค่าจ้างต่อกะนะคะนะร้อยยี่สิบบาทค่ะ เดี๋ยวนะคะนะ วันหนึ่งน้ำทำกำไรได้เพียงแค่หนึ่งพันนะคะนะ มันก็เยอะแหละค่ะ แต่ว่าซื้อของเข้ามาก็ห้าหกร้อยอ่ะ เหลืออยู่สี่ห้าร้อยนะคะนะ ทุกวันทุกวันนะคะนะหักอีกร้อยยี่สิบบาทค่ะ แต่เพื่อความปลอดภัยก็ต้องจ้างหรือเปล่าคะ เดี๋ยวลองดูก่อนเนาะว่าน้ำสามารถรับมือได้หรือเปล่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสะอาด หรือเป็นเรื่องของความปลอดภัย น้ำทำได้หมดแล้วค่ะนะ เพราะว่าน้ำสวยไงคะ บอกไว้ก่อนค่ะ พอเราคิดว่าเราสวยเราจะสวยจริงนะคะนะ เห็นว่าในอนาคตก็จะมีอัปเดตเมืองใหม่แล้วก็มีพื้นที่ใหม่ๆด้วยนะคะนะ แล้วก็รู้สึกว่าเราจะสามารถหยิบไอเทมเป็นชิ้นๆได้แล้วหรือเปล่านะคะนะ แต่ต้องใช้ตัวอุปกรณ์ใส่พิเศษนะคะนะ อยู่ในตัวเราไหมคะ เหมือนยังไม่มีนะคะนะ เจ้าที่บอกว่าเร็วๆเข้าสิรีบเอาของใหม่มาให้สิ รอก่อนสิคะ รอก่อนสิคะ เขาจะมีสัญลักษณ์บอกค่ะว่าถ้าเป็นโจรนะคะนะ จะ มีไอคอนขึ้นมาค่ะ เราก็ต้องจัดการให้ทันนะคะนะ แล้วก็อย่าปล่อยให้เขาหลุดไปค่ะ แล้วตอนลูกค้าเยอะๆน้ำจะทำยังไงคะ เอาอย่างนี้ก่อนละกันค่ะ เดี๋ยวน้ำคิดว่านะ เดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์ที่มันช่วยตรวจจับความปลอดภัยมาดีกว่านะคะนะ อย่างน้อยก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมคะ น้ำมีเงินอยู่พันแปดค่ะ โอ้ยเตะลังค่ะสามร้อยห้าสิบนะคะนะ Security Antenna Unit นะคะนะ แล้วก็มีชั้นวางผักเฉพาะด้วยค่ะ ก็คือถ้าเกิดว่าจะขายพวกผักผลไม้เนี่ย ต้องเป็นชั้นเฉพาะค่ะ นะไปเห็นในตัวอย่างมาแล้วอะคือมันใหญ่มากๆนะคะนะ แล้วก็ ผักผลไม้มันเยอะจริงๆอะ แล้ว Security Camera มันช่วยอะไรคะ แล้วจะซื้อมาแล้วเราเปลืองค่าไฟเพิ่มไหมคะ ลองดูก่อนแล้วกันนะคะนะ มันทำงานยังไงคะ อย่างนี้ อ๋อแล้วเราเราเซตมุมกล้องได้ด้วยค่ะ งั้นเอามุมนี้ละกันนะคะนะที่เป็นมุมที่ เอ ถ้าเราเซตดีๆนะคะนะ นี่นะต้องมาบริหารจัดการกล้องด้วยเหรอคะ อ๋อ ก็คือถ้ามีอย่างน้อยอ่ะ ก็คืออาจจะแบบว่าลูกค้าอาจจะกลัวใช่ไหมคะ งั้นน้ำต้องมีสองกล้องเหรอคะ มันมันเยอะไปไหมอ่ะ มันต้องใช้สองกล้องนะคะนะ ก็คือมุมหนึ่งเนี่ยถ่ายมาทางนี้ค่ะ แล้วก็มุมหนึ่งเนี่ยถ่ายเป็นด้านหลังน้ำนะคะนะ งั้นซื้อมาสองตัวเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนสิคะ เพิ่งจะวันแรกเองนะคะ น้ำต้องซื้อของมาเติมร้านด้วยค่ะ ใจเย็นก่อนนะคะนะ ซื้อมาอย่างละลังเลยไหมอ่ะ ก็คงต้องอย่างละลังนะคะนะ เพราะน้ำออกแบบไว้แล้วล่ะค่ะ อย่างละลังนะคะนะ แต่อย่างละคนนี่บอกตามตรงนะคะนะว่ามันคงไม่ใช่เธอหรอก เพราะว่าเธอน่ะพบคบกันหลายๆคนใช่ไหมล่ะค่ะ